เริ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งเจาะเด้อมันจะเอ่อเสียมจะร่วงเสียมใหม่
เออ สวัสดีครับ <laughs> อ้าวมัวแต่คุยกันนะ
เออ
อันนี้เดี๋ยว ผมจะมาสาธิตวิธีการตีตะปูนะครับ เห็นช่างหลายๆคนว่าตียังไงก็โดนมือตัวเองนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมามีวิธีการให้ดูนะครับ ว่าตีตะปูยังไงไม่ให้โดนมือตัวเอง เอ้ากำนันลองตีแบบปกติดูก่อนนี่ จับแล้วก็ตีใช่ไหมนี่ ปกติแล้วก็จับ ถ้าเราพลาดปั๊บมันก็จะโดนมือใช่ไหม
อ่า
พลาดคือโดนแน่ๆเลย แต่อันนี้เรามีตัวช่วยครับแหมนี่ครับ
อ่า มีสองมีสองแบบมีตัวช่วยนะสองแบบ
อ้าว เอาเอาค้อนมาดูครับ
อ่าแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนี่เป็นร่อง
แบบที่หนึ่งครับ
นี่
นี่ ค้อนตัวนี้คือเราต้องไปหาซื้อตามร้าน แล้วก็มันก็จะมีแม่เหล็กดูดนะฮะ เนี่ย มันมีแม่เหล็กดูดอยู่นี่ มันจะดูดตะปูไว้ตึ๊บ นี่ แล้วมันก็จะล็อกไว้เลย เราตีเข้าไป เราไม่ต้องจับ ปั๊บ นี่ ยังไงก็ไม่โดนมือฮะ แล้วก็ซ้ำเข้าไปเลยครับ เอ้ากำนันซ้ำให้ดูหน่อย อ่ะ ปั๊บ เอ้า ทีนี้ อันนี้
อีก
อันนี้
แบบ
อันนี้ก็ใช้ได้เนอะเนี่ย
บอกอีกแบบให้บอกเขาอีกแบบนี่
แบบไหนเอ่ย
นี่อีกแบบหนึ่ง
แบบไหน อ้าว ไหน
อ่า
แวบ นี่ อ๋อ เอาไหม ทำไหม ด้านที่เราเอามางัด งัดตะปูนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เอาลอง ปึ๊บ น่ะ อยู่เหมือนกัน แหม เราไม่ต้องเอามือไปจับ แล้วมันก็เวลาเราตีมันก็ไม่โดนมือ
อ่า
ตะปูคอนกรีตก็ใช้ได้ครับ อ้าว ลองติดดู อันนี้ก็ติดเหมือนกัน เนี่ยบับ แต่ตะปูคอนกรีต จุดที่มันสูงๆอ่ะกำนันตีให้ดูสูงๆแบบว่าจุดที่เราเอื้อมไม่ถึงเนี่ย เอื้อมไม่ถึงเราจุดเลยเราไม่ต้องจับ เราก็ตอกเลยเลยปั๊บน่ะอยู่เลยเห็นไหม เราไม่ต้องเอื้อมมือมือนึงไปจับเนี่ยได้เลยอ่า นี่เป็นเทคนิคง่ายๆของ การตีตะปูยังไงไม่ให้โดนมือนะครับไม่ไม่ยากเลย
ได้เหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน อ้าว ปึ๊บขึ้นไป ปั๊บน่ะอยู่เลยเอาให้ดูใกล้ๆเลยเอ้าซ้ำอีกปับปับปับนั่น เนียน เอา ให้ก็ฝากไว้ดูหัวค้อนหน่อยครับนี่ นี่ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเนาะ
สองร้อยห้าสิบ
ไม่ได้โฆษณาให้นะครับแต่นี่ว่า เมื่อก่อนมันเราจะใช้แบบ
ธรรมดา
รุ่นเก่านะมันไม่มีหัวเนาะแต่รุ่นนี้มันมีเนี่ย
อ่า
มันมี
ถ้าถ้าไม่มีหัวแม่เหล็กเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แหละช่วยตัวช่วย
อ๋อนี่ถ้าไม่มีหัวแม่เหล็กเราก็ใช้ฝั่งนี้นะครับ อ่ะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับอ่างานช่างนะครับเอาฝากไว้ที่นี้ก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คุณนะ